ขอความเจริญในธรรมจะมีแด่ญาติโยมสาธุชนทั้งหลาย วันนี้อาตมาภาพจะนำเบญจศีลเบญจธรรม มาเผยแผ่กับบรรดาญาติโยมสาธุชนทั้งหลายได้รับรู้รับฟัง คำว่า เบญจศีล ก็คือการ ที่เราประพฤติปฏิบัติ ในศีล เพื่อการอยู่ร่วมกันในสังคม จำเป็นอย่างยิ่งที่คนในสังคมจะต้อง ทำตัวเองนั้นให้เป็น คนเต็มคน หรือว่าเรียกว่าเป็นมนุษย์ ผู้ มี จิตสูงหรือว่า มีใจที่ประเสริฐ แต่คนเราจะประเสริฐได้ก็ต้องมีศีลมีธรรมนั่นเอง เพื่อการ อยู่ร่วมกัน อย่างเป็นปกติสุข มีความสงบสุข มีสันติสุข ไม่มีเวรไม่มีภัยต่อกัน หลักธรรมที่ทำให้คนเป็นคนเต็มคน แล้วก็มีผลให้มีความสุขมีความสงบได้ก็คือ เบญจศีลเบญจธรรมนั่นเอง สำหรับเบญจศีลเบญจธรรมก็คือ ในศีลข้อแรกก็คือปาณาติปาตาเวรมณีเจตนาที่จะ งดเว้น จากการฆ่าจากการเบียดเบียนจากการทำร้าย ร่างกายซึ่งกันและกัน ส่วนมีศีลแล้ว ศีลนั่นก็ต้องมีเบญจธรรมก็คือ จะมีศีลที่สมบูรณ์ได้ก็ต้องมีเบญจธรรม ซึ่งเบญจธรรมข้อแรกก็คือมีจิตใจที่ประกอบไปด้วยเมตตากรุณา มีความปรารถนาดีมีความเห็นอกเห็นใจต่อผู้อื่น ปรารถนาให้ผู้อื่นนั้นมีความสุข เบญจศีลข้อที่สองก็คืออทินนาทานาเวรมณีเจตนางดเว้นจากการถือเอาสิ่งของที่เจ้าของก็ไม่ได้ให้ด้วยอาการแห่งขโมย ไม่ว่าจะเป็นลักฉกชิงวิ่งราวกรรโชกขู่เข็ญปล้นจี้ตู่โกงหลอก ปลอมสะบัดสัตว์เบียดบังสับเปลี่ยนลักลอบยักยอกหรือว่ารับสินบน ศีลข้อที่สองจะสมบูรณ์ได้ก็ต้องมี เบญจธรรมข้อที่สองก็คือเป็นผู้มีความขยันประกอบแต่สัมมาชีพ ทำอาชีพที่สุจริต มีการบริจาคทานมีการเคารพกรรมสิทธิ์ในทรัพย์สินของผู้อื่น ชีวิตก็จะมีความสุขได้ เบญจศีลข้อที่สามก็คือกาเมสุมิจฉาจาราเวรมณีเจตนาเป็นเครื่องงดเว้นจากการประพฤติผิดในกาม บุคคลที่ต้องห้ามสำหรับฝ่ายชายก็คือภรรยาคนอื่น ผู้หญิงที่ ยังอยู่ในอุปการะของคนอื่น ผู้หญิงที่จารีตต้องห้าม ก็คือ บุพการีแม่ย่ายายพี่สาวน้องสาว ลูกสาว ผู้ที่ถือบวชหรือว่าแม่ชีหรือว่า ผู้ยังเป็นอยู่ในวัยเยาว์ บุคคลที่ต้องห้ามสำหรับหญิงก็คือ สามีคนอื่นชายที่ จารีตต้องห้ามก็คือ พ่อ ปู่ตาพี่ชายน้องชายลูกชายพระภิกษุสามเณรหรือว่า ผู้ที่อยู่ ในวัยเยาว์ ทั้งฝ่ายชายฝ่ายหญิงก็ไม่เฉพาะแต่ห้ามเรื่องการเสพสังวาสเท่านั้นแม้แต่การ พูดเกี่ยวพาราสีหรือว่าแสดงอาการปฏิพัทธ์ สบตาอย่างใดอย่างหนึ่งก็เรียกว่าละเมิดกรรมสิทธิ์ข้อนี้ ส่วนศีลข้อนี้จะสมบูรณ์ได้ก็ ไม่ล่วงละเมิด สำรวมอยู่ในกามยินดีแต่ภรรยาของตนเท่านั้น จงรักภักดีในสามีในภรรยาของตน ถ้ายังไม่ได้แต่งงานก็ต้อง มีกามสังวรก็ตั้งตนอยู่ในขนบธรรมเนียมประเพณีที่ดีงามมีวัฒนธรรมที่ดีงาม เข้าตามตอกออกตามประตูนี่เป็นเบญจธรรมข้อที่สาม สิ่งข้อที่สี่ก็คือมุสาวาทาเวรมณีเจตนาเป็นเครื่องงดเว้นจากการพูดเท็จ พูดปด พูดสาบานพูดเล่ห์กระเท่มารยาทำเล่ห์เสริมฟาร์มอมฟาร์ม พูดเสียดแทงสับปรับผิดสัญญาเสียสัตย์แล้วพูดแล้วก็คืนคำสิ่งข้อนี้จะสมบูรณ์ได้ก็ต้องมีเบญจธรรม ข้อที่สี่ก็คือเป็นผู้รักษาสัจจะในคำพูดมีคำสัตย์ในเรื่องของคำพูดมีความจริงใจมีความปรารถนาดี พูดเพื่อหวังดีต่อผู้อื่น สิ่งข้อที่สี่จึงจะสมบูรณ์ สิ่งข้อที่ห้าก็คือสุราเมรยะมัชฌปมาทฐานาเวรมณีเจตนาเป็นเครื่องงดเว้นจากการดื่มเครื่องดองของเมา อันเป็นที่ตั้งแห่งความประมาท สุราเมรัยเครื่องดื่มที่มึนเมา เครื่องเสพที่มึนเมาฝิ่นเฮโรอีนกัญชายาบ้า หรือว่าบุหรี่ ส่วนศีลข้อห้าจะสมบูรณ์ได้ก็คือจะต้องมีเบญจธรรมข้อที่ห้าก็คือประกอบไปด้วยสติสัมปชัญญะ ประกอบกิจการงานทั้งปวงเป็นผู้ไม่ประมาทในชีวิตใน การทำงานในวัยในเพศในการดำเนินชีวิต ชีวิตของคนเราต้องประกอบด้วยเบญจศีลเบญจธรรมทั้งห้า ขั้นตอนของชีวิตพื้นฐานของชีวิตจะได้มีความสุขมีความเจริญ องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงสอนและมุ่งเน้นให้พุทธศาสนิกชนได้ประพฤติปฏิบัติตามเพื่อเป็นมนุษย์ ได้อย่างสมบูรณ์ และชีวิตจะมีความสงบสุข ทำอะไรก็ทำมาค้าขึ้น และชีวิตก็มีความสงบสุขนั่นเอง อาตมาภาพนำเบญจศีลเบญจธรรม มาบรรยายให้กับบรรดาญาติโยมสาธุชนทั้งหลายได้รับรู้รับฟัง อาตมาภาพขออวยพรให้บรรดาญาติโยมสาธุชนทั้งหลายที่ มีเบญจศีลแล้วมีเบญจธรรมดีแล้ว ขอจงมีความสุขมีความเจริญในทั่วหน้ากันเถิดเจริญพร